สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ช่วง XRAY นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ จากประเทศญี่ปุ่นมาฝากกันครับ เขาสามารถพัฒนาให้ถนนของเขาเนี่ยสามารถชาร์จไฟให้กับรถไฟฟ้าได้แล้ว ไปชมกันเลยครับ
ฉางอัน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด and แอล ศูนย์ เจ็ด Touch the Future.
หนึ่งในเทคโนโลยีลดมลพิษอย่างยั่งยืน ที่กำลังได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังในประเทศญี่ปุ่น คือเทคโนโลยีถนนที่ชาร์จไฟให้รถไฟฟ้าได้ขณะวิ่งผ่านครับ การทดสอบเทคโนโลยีถนนชาร์จไฟได้นี้นะครับ ประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบริษัทโอบายาชิและเดนโซ สองบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น โดยถนนทดสอบนะครับมีความยาว หนึ่งร้อย เมตร อยู่ในเมืองคาชิวะ จังหวัดชิบะครับ ผลการทดสอบนะครับ พบว่ารถไฟฟ้าสามารถชาร์จไฟได้ระหว่างวิ่งผ่านถนน โดยสามารถเพิ่มระยะทางในการวิ่งได้ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทคโนโลยีนี้ใช้หลักการเหนี่ยวนำไฟฟ้าแบบไร้สาย โดยฝังขดลวดไฟฟ้าไว้ใต้พื้นผิวถนน เมื่อรถไฟฟ้าวิ่งผ่านขดลวดไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านขดลวดในรถ เพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นั่นเองครับ คอยชาร์จเนี่ยจะถูกฝังไว้บนพื้นผิวถนน หน้าสัญญาณไฟจราจร ซึ่งรถไฟฟ้ามีโอกาสชะลอความเร็ว และชาร์จไฟได้ในช่วงนั้น เทคโนโลยีนี้คล้ายๆกับการชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สายครับ อุปกรณ์ชาร์จที่ฝังอยู่บนถนน จะปล่อยกระแสไฟฟ้าหลังตรวจพบยานพาหนะเท่านั้น รถ Plug-in Hybrid ก็ใช้คอยถนนชาร์จได้เช่นกันครับ การทดสอบจะทำจนถึงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพื่อให้มันครอบคลุมในเรื่องของความปลอดภัย และความทนทาน โดยเมืองคาชิวะตั้งเป้าจะใช้งานจริงภายในปี สองพันสามสิบ ครับ ถ้าเทคโนโลยีนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาการชาร์จไฟของรถไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้รถสามารถวิ่งได้ไกลขึ้น นอกจากนี้ผู้ขับขี่ยังไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการชาร์จไฟที่สถานีชาร์จไฟอีกต่อไปด้วยครับ แล้วกลับมา XRAY กันได้ใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ